สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการปั้นหุ่นสวยด้วยการกินนะคะ เลยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้เทคนิคดีๆนะคะ จะมาให้เทคนิคดีๆ ในเรื่องของ9อาหารที่ช่วยเผาผลาญพุงใครมีพุงนะคะ ใครมีพุงแล้วมาฟังตรงนี้คุณจะรู้ว่าวันนี้9อาหารชนิดไหนบ้างที่เรากินแล้วมันสามารถทำให้พุงเราสลายไปได้นะคะ เดี๋ยวมาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ก็ช่วงนี้ก็ให้ฟังเพลงกันไปก่อนนะคะ ก็เป็นรายการ ของทางโรงพยาบาลนะคะ ที่โค้ช อยู่นะ ก็เลยว่าอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังเพลงไปด้วยได้ความรู้ไปด้วยดีไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์นะ อย่าลืมกดติดตามเพจนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ เป็นเพลงที่ FC ขอมานะคะ ชื่อว่าเพลงช่วงเวลานะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ออกไปนะคะ แชร์ออกไปให้เพื่อนเราได้ฟังเพลงได้ด้วยนะคะ ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ มาฟังเพลงไปด้วยกัน แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆให้กับสังคมของเรานะคะ เพราะว่า ทราบมาว่าข้อมูลต่างๆของโรค NCD หรือโรคไม่ติดต่อเนี่ยมันมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ลืมวันนี้สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ ได้ทานอาหารตรุษแล้วก็อย่าลืมลดน้ำหนักด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะแชร์ออกไปก่อนนะคะ 9 อาหารที่เผาผลาญพุงเด้อจ้า9 อาหาร ที่เผาผลาญพุง พุงใครมีพุงบ้างมีพุงบ้างนะคะ ใครมีพุงยกมือขึ้นนะคะ มันเขาเรียกว่า เราสามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ เวลาที่เรามีพุงเนี่ยทำไม เบาหวานพุ่งทำไมไขมันพุ่งสูงขึ้นจังเลยนะคะ วันนี้โค้ชเจี๊ยบก็เลยอยากจะมา บอกว่าทานอาหารแบบไหนและทานอาหารกลุ่มใดนะคะ ที่มันจะทำให้ พุงคุณลดลงได้ ถามว่าทุกคนมีพุงไหมก็ไม่ทุกคนนะ ก็ไม่ทุกคนนะคะ แต่ว่าโดยเฉพาะคุณแม่หลังคลอดหรือคนที่เจ้าเนื้อหน่อยเนี่ย เจี๊ยบเชื่อค่ะ ว่า เพลงช่วงเวลานะคะ น้องๆขอกันเข้ามานะคะ โค้ชจิ๊บเลยจัดให้เลยนะคะ ก็มาคุยกันค่ะเพื่อนๆคะว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตเนี่ยเรื่องสุขภาพก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นแล้วก็ต้องวางแผนในการดูแลสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองนะคะ ไม่ให้มีไขมันเกิน ไม่ให้มีน้ำหนักเกิน ไม่ให้มีน้ำตาลเกินนะคะ แค่นี้ก็เป็นสิ่งที่มันจะทำให้ แป๊บหนึ่ กดอันนี้ออกก่อนมันก็จะทำให้สุขภาพเราอยู่ในช่วงที่เหมาะสมนะคะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีๆของชีวิตด้วยก็ได้เมื่อสุขภาพดีแล้วนะคะสุขภาพทุกอย่างก็ดีเหมือนที่ท่านอาจารย์วชิระเมธีท่านบอกนะคะว่าวันนี้เราต้องทำทุกวันให้มีความสุขแล้วก็เป็น คำว่าสุขเนี่ยก็คือสุขขอไข่นะคะไม่ใช่สุขกอไก่นะเป็นสุขขอไข่ เป็นสุขกอไก่เป็นสุขขอไข่นะคะไม่ใช่สุขขอไข่นะคะมันก็จะทำให้ ชีวิตเราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีสมดุล balance ได้มากมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวจบเพลงนี้ก็จะให้
คุณสมบูรณ์วงคำจันทร์นะคะ ขอเชิญรับบัตรเข้าพบ กอไก่ตึกผู้ป่วยนอกด่วนด้วยค่ะ คุณสมบูรณ์วง นะคะขอเชิญรับบัตรแพทย์จุดบริการกอไก่ประตูที่1ด่วนด้วยค่ะ
ฟังต่อเลยนะคะขอบคุณนะคะ หลังจากที่ ได้ประชาสัมพันธ์ประกาศหาคน <laughs> นะคะเห็นไหมว่าบรรยากาศในการทำงานนะคะวันทุกวันก็อยากจะให้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง คือเอาง่ายๆบางทีมันก็มีความทุกข์อะเนาะหลายๆคนมันก็ไม่ใช่ชีวิตที่จะโรยด้วยกลีบโรสแมรี่ทุกวันนะคะกลีบกุหลาบทุกวันแต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันอยู่ที่ตรงนี้ของเรานี่แหละว่าวันนี้ถ้าเราสุขจากตรงนี้ข้างในมันสุขแล้วข้างนอกมันก็ต้องโอ้โหสุขด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นมองสิ่งที่สวยงามรอบๆตัวเรามองสิ่งที่ดีเราโคตรโชคดีที่สุดแค่ไหนแล้วที่เราได้มาอยู่ณตรงจุดนี้ที่เราได้มีความรู้มาช่วยเหลือผู้คนได้มากมายขนาดนี้นะคะเจ๊ก็ยังคิดว่าตัวเองโชคดีนะวันนั้นได้คุยกับพี่นักจิตไป พี่เขาก็เลยบอกว่าพี่มานึกย้อนมองดูไปแล้วเนี่ยพี่ว่าพี่โชคดีมากเลยนะน้องเจี๊ยบอ่ะ ก็เลยถามว่าพี่คิดว่าพี่โชคดีในมุมไหนอ่ะในมุมที่ว่าการใช้ชีวิตหรืออะไรก็คือมานั่งคุยกันอ่ะซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าคือในมุมของชีวิตแต่ละคนเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันไปแต่พี่เขาก็แชร์ในมุมที่ว่าเขาโชคดีที่เขาได้เกิดมาณจุดนี้เกิดมาในครอบครัวนี้เกิดมาได้อยู่ที่หน้าที่แห่งนี้นะคะจากเมื่อก่อนที่เคยต้องไปทำงานที่กรุงเทพแต่อยู่ดีๆก็มีเหตุการณ์ให้ได้กลับมาทำงานที่บ้านนะคะมันก็เลยทำให้เขาได้ใช้ชีวิตกับคนที่รักมากขึ้นใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับญาติพี่น้องได้มากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาอ่ะมีความสุขได้มากที่สุดเลยนะคะมันก็เลยทำให้มันเติมเต็มซึ่งกันและกันได้นะคะมันเติมเต็มซึ่งกันและกันได้วันนี้มีน้องตุ๊กตามานั่งให้กำลังใจด้วยมานั่งฟังโค้ชเจี๊ยบไลฟ์ให้เรื่องของการลดน้ำหนักด้วยนะคะ เดี๋ยวนะจะขออนุญาตแชร์ไปอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะคะแชร์เรียกเพื่อนๆของเราก่อนนะจ๊ะ FC ไปไหนกันหมดเนาะวันนี้นะคะ ให้ฟังเพลงต่ออีกหนึ่งเพลงนะคะเดี๋ยวจะเข้ารายการกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้ารายการไปพร้อมๆกันนะคะ9อาหารที่เผาผลาญพุงนะคะ9อาหารทำไมต้องมาในเรื่องอาหารด้วยล่ะคะพี่เจี๊ยบ มีหลายคนถามเข้ามาว่าพี่เจี๊ยบทำไมต้องพูดแต่เรื่องอาหารทำไมเน้นในเรื่องของอาหารก็เพราะว่าพี่เจี๊ยบมองเห็นปัญหา <laughs> มองเห็นปัญหาตั้งแต่วัยเด็กเลยนะคะวัยเด็กเลยแล้วก็ได้ไปเข้าค่ายเด็กอ้วนได้ไปเข้าค่ายเด็กอ้วนทำยังไงเด็กถึงจะมีน้ำหนัก มาตรฐานทำยังไงเด็กถึงจะมีน้ำหนักตัวที่มันไม่ได้เกินมาตรฐานมากเกินไปแล้วเพราะว่ามันจะเป็นตัวชี้วัดอีกตัวชี้วัดหนึ่งนะคะที่เวลาที่เราทำงานเนี่ยถ้าเด็กมีน้ำหนักเกินมาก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 เกินไปเนี่ยถือว่าการให้คำแนะนำหรือการให้ความรู้ของเราเนี่ยมันไม่ประสบผลสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาตรงนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ9อาหารเผาผลาญพุง และสังเกตดูไหมอะคะว่าเวลาที่เราไปที่ไหนๆก็แล้วแต่นะคะไปเดินทางไปที่ไหนๆก็แล้วแต่เราก็มองเห็นแต่คนอ้วนเยอะมากขึ้นนะคะคนอ้วนเยอะมากขึ้นแต่เชื่อไหมเจี๊ยบคิดว่าเขาก็คงไม่ได้อยากจะอ้วนหรอก <laughs> ถ้าเลือกได้เขาก็คงอยากจะมีสุขภาพที่ดีมีหุ่นที่ปังมากกว่านะคะก็เคยถามนะ ก็เคยนั่งคุยกับน้องที่เขาน้ำหนักตัวเยอะๆอ่ะเขาก็เลยบอกว่า หนูก็ไม่ได้อยากอ้วนนะพี่นะคะหนูก็ไม่ได้อยากอ้วนนะพี่แต่ว่ามันทำยังไงอ่ะลดแล้วมันก็ไม่ได้ผลลดแล้วมันก็ไม่ได้ตามที่ตัวเองตั้งไว้เลยนะคะแต่เชื่อเถอะค่ะว่าโค้ชเจี๊ยบว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากมากจนเกินไปนะคะวันนี้มาลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ลองดูนะคะว่า จากการทานอาหารที่เราเคยทานอยู่ทุกวันจากพฤติกรรมที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยลองปรับสักหน่อยนึงลองเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองสักหน่อยนึงเชื่อว่าเบาหวานความดันไขมันต้องลดอย่างแน่นอนเลยนะคะวันนี้ก็มีเคสหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าเมื่อก่อนน่ะคือน้ำตาลไขมันจะสูงมากนะคะน้ำตาลไขมันจะสูงมากก็เลยถามพี่เขาว่า คือเขา พี่คนนี้อายุไม่เยอะนะน้อง <laughs> น้องคนนี้อายุไม่เยอะนะคะยังไม่ถึง40ปีด้วยซ้ำก็คือมาติดตามผลในเรื่องของน้ำตาลกับไขมันมา2ปีแล้วนะที่เจอหน้ากันเนี่ยก็คือเจอหน้ากันมาประมาณ2ปีละแต่ว่าวันนี้ก็เลยวันนี้มาหาหมออีกนะคะวันนี้มาพบคุณหมออีกก็เลยถามน้องเขาว่าเป็นไงบ้างคุณหมอว่ายังไงน้ำตาลลดลงไหมไขมันลดลงไหมยังไม่ลดเลยครับพี่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะนี่คือคำตอบที่ได้จากตัวผู้มารับบริการนะคะแล้วก็นั่งคุยกันแบบขำๆก็เลยถามว่ากินข้าวเหนียวหลายแม่นบอ <laughs> นะคะ น้องเขาก็เลยตอบว่าแมนครับ <laughs> แมนครับอันเนี้ยมันก็เลยเป็นคำตอบอีกคำตอบหนึ่งที่เราเห็นผลได้ชัดเจนไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตจริงๆแล้วกิจวัตรประจำวันที่เราทำในแต่ละวันเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่มันมีผลต่อสุขภาพของเรามากๆเลยนะคะก็เลยบอกน้องเขาว่ากินได้นะถ้าอยากให้น้ำตาลกับไขมันลงจริงๆอ่ะก็เลยถามเขาว่าตั้งใจที่จะลงจริงหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่าก็อยากลงอยู่นะครับพี่อยากลงแล้วก็อยากทำให้คือตัวเขาโตขึ้นอ่ะคือเรามองเห็นแล้วว่าตัวเขาอ่ะโตขึ้นเยอะเลยนะคะด้วยน้ำหนักที่ว่าผู้ชายเนาะเขาสูงอยู่แล้ว แล้วก็น้ำหนักตัวประมาณ90กว่าโลแล้วอ่ะ น้ำหนักตัว90โลแล้วน้ำตาลก็เพิ่มขึ้นไขมันก็เพิ่มขึ้นจากที่เจาะครั้งก่อนๆนั้นนะคะเจาะจากที่เจาะครั้งก่อนๆแล้วก็มาดูรายการยาเนี่ยโอ้โห รายการยาเนี่ยหลายถุงมากเลยทีเดียว <laughs> รายการยาหลายถุงมากเลยทีเดียวก็เลยถามน้องเขาว่าแล้วอยากลดยาไหมอยากครับนะคะก็เลยบอกเขาว่าอย่ากินข้าวเหนียวหลายตอนแลงกับอย่าซุ่มๆกันหลาย <laughs> อันนี้เป็นภาษาอีสานที่เราคุยกันนะคะ มาฟังเพลงนี้ น้ำผึ้งกับยาพิษนะคะน้ำผึ้งกับยาพิษอ่ะใครที่อยากจะฟังเพลงไหนก็สามารถกริ้งกรางกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะกับรายการเสียงเพลงแห่งความสุขนะที่นี่รพรท่าบ่อนะคะมาฟังเพลงกันนะคะมาฟังเพลงกันก็อาจจะเป็นเพลงเก่าๆบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะเพลงเก่าแต่คนไม่เก่านะจ๊ะจะบอกให้นะคะ รักที่เธอให้มานั้น สับสนไม่ได้ฟังนานแล้วใช่ไหม ใครเธอมีเล่ห์กล เกินจะค้นจนใจ เดี๋ยวฟังเพลงนี้จบแล้วเดี๋ยวจะพาเข้ารายการแล้วนะจ๊ะ ใจสะท้านหวั่นไหว ทุกยามมองจ้องไป วันนี้มาร้องเพลงให้ฟังด้วย ผ่านเลยไปฟ้าไม่ยังดูมืดมนเปรียบดังอีกคนมองมนไม่มีเยื่อใย รวนเลรักเราคือความฝันใฝ่ ทำไมความรักควรแปร ใครที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ออกไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจบเพลงนี้นะคะจะพาเข้ารายการกันแล้วแล้วเรามาฟังกันค่ะว่า9อาหารที่เผาผลาญพุงของเรานั้นน่ะเพื่อนเพื่อนทานอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ายังมีอาหารชนิดไหนที่เรายังไม่ได้ทานและรู้ไหมว่า มันเป็นสิ่งที่มันหาง่ายมากเลยในบ้านเรานะคะบ้านเราก็มีนะคะบ้านเราก็หาได้แบบง่ายนิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวจบเพลงนี้นะคะเดี๋ยวจบเพลงนี้แล้วเราจะไปพร้อมๆกันนะคะ ช่วงนี้ก็โชคดีหน่อยที่ว่าโควิดนะคะช่วงโควิดเนี่ยบ้านเราก็ปลอดภัยแล้วนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็กักตัวแค่จังหวัดสมุทรสาครเท่านั้นเองนะคะจังหวัดอื่นๆก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าในเรื่องของเศรษฐกิจหรือในเรื่องของโรงเรียนเด็กนะคะก็ยังต้องเรียนชดเชยกันเป็นระยะเวลา2เดือนเลยทีเดียวทุกวันเสาร์นะคะทุกวันเสาร์นู่นยาวเลยนะคะยาวไปจนถึงมีนาเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะคะ ก็ดูมืดมนเปรียบดังอีกคนมองมนไม่มีเยื่อใย รักเราคือความฝันใฝ่ ไม่ได้ฟังนานแล้วก็นานๆมาฟังมันก็เพราะดีเหมือนกันนะคะ พาชีวิตอ่อนแอ รักเพียงใดไม่แค่ อยากฟังเพลงอะไรเขียนมาใต้ไลน์นี้ได้นะคะเขียนมาใต้ไลน์นี้ได้เลยนะคะจัดให้นะคะยินดีที่จะจัดให้แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยทำงานไปด้วยโอ้ยช่วยให้เรามีความสุขได้เยอะเลยนะคะ รักเพียงใดไม่แค่ ใจฉันแพ้ใจเธอ จะจบแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้ารายการกันแล้วนะ รักเพียงใดไม่แค่ โอเค พัฒนาทุกด้านบริการทุกคนมาตรฐานสากลสู่ชุมชนสุขภาพดีสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันกับที่นี่ เสียงเพลงแห่งความสุขณรพรท่าบ่อกับบ่ายวันพฤหัสบดีที่อากาศร้อนนิดนึงนะคะวันนี้เริ่มมีแดดที่จัดจ้านออกมาแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณแสงแดดแสงอัลตราไวโอเลตด้วยนะคะที่ทำให้ พื้นดินเริ่มแห้งแล้วแล้วก็ความชื้นก็เริ่มหายไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็กลับมาสู่ภาวะปกติของพวกเราได้นะคะก็เพราะว่า2วันที่ผ่านมานั้นมีฝนตกนะคะก็อาจจะทำให้เป็นไข้เป็นหวัดหรือว่าเด็กๆก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยได้บ้างนะคะช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันบ้างก็แล้วกันนะคะเพราะว่าอากาศแปรปรวนตอนกลางคืนก็ยังมีอากาศเย็นอยู่นะคะยังอากาศเย็นๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้น บ้านไหนที่มีลูกมีหลานหรือมีผู้เฒ่าผู้แก่นะคะก็อย่าลืมช่วงกลางคืนเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ไม่เปิดแอร์นอนจะดีที่สุดนะคะเพราะว่าช่วงกลางคืนมันยัง อยู่ในช่วงที่เย็นอยู่นะคะมันก็จะทำให้ เด็กๆตัวเย็นมากเกินไปนะคะหรือคุณปู่คุณย่านะ ไปโดยเฉพาะ คนที่น้ำหนักตัวน้อยๆเนี่ยค่ะคนที่ผอมๆเนี่ยคุณปู่คุณย่าที่น้ำหนักตัวผอมๆเนี่ยค่ะก็คือว่าท่านอาจจะไม่ชอบความหนาวเย็นจนมากเกินไปนี่ก็ต้องดูแลทั้ง ไหนที่มีทั้งคนแก่บ้านไหนที่มีทั้งเด็กก็เป็นศูนย์สามวัยไปเลยละกันนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของทุกๆวัยให้ แข็งแรงกันด้วยนะคะเพราะว่า แต่ละบ้านบ้านเราเนาะก็ยังถือว่าเป็นชุมชนชนบทอยู่นะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาจจะอยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็มีเด็กที่อาจจะเป็นเด็กเล็กๆอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แต่ละ ภูมิต้านทานในโรคแต่ละโรคไม่เท่ากันนะคะบ้านไหนที่มีเด็กหรือบ้านไหนที่มี เป็นหวัดเป็นไอเป็นโรคติดเชื้อต่างๆเนี่ยถ้าเป็นคนหนึ่งในบ้านมันก็จะทำให้ลามไปถึงอีกคนหนึ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะและทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะไปยังทุกๆตึกด้วยนะคะแล้วก็ผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อของเราด้วยนะคะวันนี้ก็มาเปิดเพลงให้ คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะและใครชื่นชอบเพลงไหนก็สามารถกริ้งกลางเข้ามาขอเพลงได้เลยนะคะก็จะเป็นเพลงสตริงเก่าๆและช่วงท้ายๆก็จะเป็นเพลงสากลนะคะวันนี้ก็จะมีในเรื่องของสาระในเรื่องของสุขภาพมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนหนุ่มๆท่านใดนะคะที่กำลังสนใจในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการลดน้ำหนักอยู่นะคะวันนี้มีในเรื่องของ9อาหารที่เผาผลาญพุงนะคะใครที่มีพุงอยู่กับตัวแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจใครที่มีพุงอยู่กับตัวแล้วรู้สึกว่าเดินไปแล้วไม่ smart เลยกลัวสาวไม่มองกลัวหนุ่มๆไม่มองมีห่วงยางที่มันเกาะอยู่ตรงพุงอะค่ะที่มันเกาะอยู่ตรงพุงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงมองดูแล้วก็ไม่สวยวันนี้มีเรื่องของอาหารที่มันจะช่วยเผาผลาญพุงตรงนั้นอะไปได้แบบรวดเร็วเลยทีเดียวอาหารชนิดแรกเลยนะคะก็คือ Apple Cider หลายคนอาจจะรู้จักนะคะสาย healthy หรือสาย clean สายในเรื่องของดูแลสุขภาพเนี่ยอาจจะรู้จักนะคะในเรื่องของ Apple Cider เพราะว่าเป็นอีกอาหารชนิดหนึ่งที่เอามาประกอบอาหารได้แล้วก็ไอตัวเจ้า Apple Cider Vinegar เนี่ยค่ะมันก็สามารถที่จะเอามาปรุงเป็นอาหารได้นะคะลองไปศึกษากันดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะว่าสามารถเอามาทำเมนูอะไรได้บ้างในเรื่องของเมนูอาหารเนี่ยก็ไม่สันทัดมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่ารู้ว่าตัวเจ้า Apple Cider เนี่ยสามารถลดความอยากอาหารได้ลดไขมันได้ควบคุมความดันโลหิตสูงได้แล้วก็สามารถ ลดพุงได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเนี่ยอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะคะที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆได้เอามาลองทานกันนะคะตัวเจ้า Apple Cider Vinegar อันนี้รู้สึกว่าหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะก็สามารถเอามาประกอบเป็นส่วนของอาหารได้อันที่2ค่ะอันนี้เราสามารถหาได้ง่ายมากเลยนะคะก็คือในเรื่องของไข่ จะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะซึ่งเจ้าไข่เป็ดหรือไข่ไก่เนี่ยเป็นโปรตีนชนิดดีนะคะเป็นโปรตีนชนิดดีแล้วก็ตัวไข่แดงเนี่ยหลายคนถามว่าถ้าทานไข่แดงมากไป จะทำให้ไขมันสูงไหมอันนี้มีงานวิจัยออกมารองรับแล้วนะคะว่าเวลาที่เราทานไข่ไก่หรือไข่เป็ดมากๆเนี่ยในปริมาณที่อาจจะเช้า3ฟองเย็น3ฟองอะไรประมาณนี้ก็คืออันนี้นักวิชาการทางด้านโภชนาการให้การยอมรับแล้วนะคะว่าตัวไขมันที่อยู่ในไข่แดงอ่ะไม่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงแล้วก็ไม่ทำให้อ้วนด้วยนะคะซึ่งก็มีหลายๆสูตรหลายๆครูบาอาจารย์ที่บอกว่าถ้าอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ผลภายใน2สัปดาห์ต้องเพิ่มโปรตีนเข้าไปก็คือในเรื่องของไข่ต้มนะคะไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะอันนี้ สามารถลดเผาผลาญไขมันได้ประมาณ 20-35% เลยทีเดียวนะคะกับเรื่องของไข่นะคะ และอีกอันนึงก็คือในเรื่องของอันที่3ก็คือในเรื่องของปลาค่ะ ปลาเนี่ยจะเป็นปลาทะเลน้ำลึกหรือจะเป็นปลาที่มีไขมันเยอะๆค่ะเอ้าอันอื่นทำไมไม่ให้ทานที่มีไขมันและทำไมปลาทำไมต้องเน้นมีไขมันด้วยล่ะคะอันนี้ก็เป็นตำราวิชาการอีกตำราหนึ่งที่บอกว่าปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยเป็นไขมันดีที่เราสามารถทานได้แล้วจะไปหาปลาทะเลน้ำลึกได้ที่ไหนก็ในปลาซาดีนปลาทูน่าปลาแซลมอนอะไรพวกนี้ค่ะสามารถเอามาประกอบเป็นอาหารที่ทำให้เผาผลาญไขมันเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าการที่เราทานปลาเนี่ยมันจะทำให้เป็นไขมันชนิดดีแล้วก็จะทำให้เผาผลาญไขมันได้ดียิ่งยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็สามารถ ซื้อหากันได้เลยนะคะและอันที่4ค่ะสำหรับคอกาแฟ ตัวกาแฟเนี่ยกาแฟก็มีหลายชนิดเนาะแต่ว่าสิ่งที่เอามาเป็นตัวที่เผาผลาญไขมันในร่างกายมนุษย์เนี่ยก็คือตัวคาเฟอีนค่ะยิ่งตัวคาเฟอีนเนี่ยมันจะทำให้ลดความอยากอาหารลงได้แล้วก็สามารถเผาผลาญไขมันได้ประมาณ 3-13% เลยทีเดียวนะคะสำหรับคอกาแฟนะคะซึ่งเขาจะดูในปริมาณของคาเฟอีนในกาแฟชนิดนั้นๆนะคะสำหรับคอกาแฟยิ้มออกเลยใช่ไหมว่าอุ๊ยเราทานกาแฟแล้วสามารถทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้สามารถเผาผลาญได้ดีแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าใช้ในการเผาผลาญเนี่ยเขาก็จะทานหลังอาหารกันใช่ไหมคะทานข้าวเสร็จปุ๊บก็นี่ตามไปเลยกาแฟ1แก้วและก็ต้องเป็น black coffee ด้วยใช่ไหมคะเป็น black coffee ที่ไม่มีในเรื่องของไขมันทรานส์ครีมเทียมเข้ามาผสมตรงนี้นะคะและอีกอันนึงสำหรับคอชาค่ะชาเขียวค่ะชาเขียวก็จะมีสารที่เรียกว่าคาเทชินในใบชาเขียวเนี่ยสามารถเป็นตัวที่ ต้านอนุมูลอิสระหรือตัว antioxidant เนี่ยค่ะสามารถทำให้เร่งการเผาผลาญในร่างกายของเราได้นะคะนี้ก็ สามารถทานได้สลับกันก็ได้นะคะบางวันอาจจะทานชาบางวันอาจจะทานกาแฟแต่ว่าถ้าทานวันหนึ่ง ทั้งชาทั้งกาแฟนี่โอ้อาจจะไม่ไหวนะคะและอีกชาอีกชนิดหนึ่งค่ะก็คือชาอูหลงชาอูหลงเนี่ยก็จะมีสารคาเทจินเหมือนอยู่ในชาเขียวเช่นกันนะคะแล้วก็สามารถเผาผลาญไขมันได้ดีกว่าชาเขียวอีกนะคะ ชาอูหลงเนี่ยอันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็อันที่7ก็คือ อันที่7ก็คือในเรื่องของโยเกิร์ตนะคะกรีกโยเกิร์ตอันนี้กรีกโยเกิร์ตเราสามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้านะคะว่าเจ้ากรีกโยเกิร์ตเนี่ยก็จะ มีทั้งสารที่เรียกว่า CLA ที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันในช่องท้องของเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ตัวกรีก โยเกิร์ตเนี่ยก็ยังมีโปรไบโอติกนะคะไปเพิ่มแบคทีเรียชนิดดีให้กับลำไส้ของเราด้วยนะคะและอันที่8ค่ะน้ำมันมะกอกซึ่งเจ้าน้ำมันมะกอกเนี่ยไม่ชอบความร้อนเจ้าน้ำมันมะกอกไม่สามารถที่จะเอามาปรุงเป็นอาหารผัดทอดซึ่งผ่านกระบวนการทำความร้อนไม่ได้นะคะนี้คุณค่าทางอาหารจะลดลงไปเพื่อนๆอาจจะทำอาหารสักเมนูหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นต้มยำก็ได้นะคะ พอต้มยำเสร็จแล้วก็เทน้ำมันมะกอกลงไปในต้มยำนั้นน่ะสัก1ช้อนถึง2ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะไม่ให้เกินนี้นะคะไม่ให้เกินปริมาณนี้นะคะและอันสุดท้ายค่ะ อันนี้หลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตานะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ไอ้เจ้าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเป็นไขมันชนิดดีนะคะเป็นไขมันชนิดดีที่สามารถทานได้แล้วก็ เร่งการเผาผลาญไขมันในร่าง ได้ด้วยนะคะแล้ว มะพร้าวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยสามารถเอามาผ่านความร้อนได้สามารถที่จะเอามาทำให้มีผัดมีทอดได้นะคะสามารถทำให้เป็นกระบวนการทำอาหารได้ตรงนี้ไม่เหมือนกับน้ำมันมะกอกนะคะที่เขาไม่ชอบการกระบวนการผ่านความร้อนตรงนี้นะคะมันก็จะทำให้ คุณค่าทางอาหารเปลี่ยนไปแล้วก็ทำให้การเผาผลาญไขมันนั้นลดลงนะคะก็จะทำให้ เราทานไปแล้วเอ๊ะทำไมบอกว่าเผาผลาญไขมันได้ดีแต่ว่าทำไมทานแล้วไม่เห็นเป็นอย่างที่บอกเลยนะคะเนี่ยก็ลองสรรหากันเอามาทานลองดูนะคะสำหรับใครที่กำลังอยู่ในช่วงของลดน้ำหนักกำลังอยู่ในช่วงของการที่จะเฟิร์มตัวเองนะคะปีนี้ลองให้รางวัลตัวเองลองดูนะคะกับเรื่องของการดูแลสุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะว่าเราผ่านช่วงวิกฤตมาด้วยกันแล้วนะคะช่วงที่หลายๆคนก็หวาดกลัวว่าเอ๊ะจะมาถึงเราหรือเปล่าแต่วันนี้เราป้องกันไว้ดีกว่านะคะและปลายปีเนี่ยเราก็มาให้รางวัลตัวเองอีกครั้งหนึ่งเมื่อมาตรวจสุขภาพประจำปีเราก็จะได้รู้ว่าดีขึ้นไหมนะคะฟังเพลงกันต่อเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับในเรื่องของ9อาหารที่สามารถเผาผลาญพุงได้โค้ชเจี๊ยบเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆรู้แล้วก็ลองนำไปใช้ลองดูเนี่ยมันก็จะทำให้ พุงเรายุบลงได้นะคะลองตั้งเป้าให้กับตัวเองนะว่าปีนี้ฉันจะมี รอบเอวต่ำกว่า80เซนติเมตรนะคะในผู้หญิงและ90เซนติเมตรในคุณผู้ชายและค่า BMI ก็ต้องลดลงค่า BMI ในที่นี้ก็คืออะไรนะคะค่า BMI ก็คือน้ำหนักตัวกับส่วนสูงต้องให้ได้มาตรฐานซึ่งกันและกันนะคะว่าถ้าน้ำหนักตัวคุณได้มาตรฐานแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ภาวะสุขภาพของตัวเราเองซึ่งในเรื่องของการมาตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเชื่อไหมคะว่าสิ่งที่เราเจอปัญหามากที่สุดเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวแล้วก็ในเรื่องของ BMI นี่แหละที่มันไม่ balance กัน เวลาที่เราตรวจสุขภาพเวลาที่เราแปลผลออกมาเนี่ยเราก็จะสามารถบอกผู้มารับบริการได้เลยนะคะว่าค่าเกินปกติไปนะคะอาจจะส่วนสูง160อย่างเงี้ยแต่น้ำหนักตัว70อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้ได้เลยว่าน้ำหนักตัวคุณเกินมาตรฐานอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยตัวเองด้วย <laughs> ร่วมด้วยช่วยตัวเองด้วยนะคะในการที่จะทำให้น้ำหนักตัวของตัวเองนั้นน่ะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะไม่ให้น้ำหนักตัวเกินเกณฑ์มากเกินไปเชื่อเถอะค่ะว่าเมื่อไหร่ที่น้ำหนักตัวคุณเกินเกณฑ์น้ำหนักตัวคุณมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยค่ะเบาหวานตามมาแน่นอน และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือไขมัน และสิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของความดันโลหิตสูง ซึ่งเราเคยคุยกันนะคะว่าในเรื่องของความดันโลหิตสูงเนี่ยมันเป็นภัยเงียบมันเป็นภัยเงียบที่ อยู่ดีๆก็ปวดศีรษะขึ้นมากระทันหันเส้นเลือดในสมองตีบแตก แล้วก็เป็นเจ้าชายนิทราไปเป็นผักนึ่งไปนะคะเนี่ยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ในครอบครัวของใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะซึ่งเราก็มองว่ามันก็ดูแลกันได้นี่มันก็แบบว่าไม่ใช่ดูแลกันได้นี่มันหมายถึงว่ามันสามารถป้องกันได้ไม่ใช่ดูแลกันได้นะคะเมื่อมีคนในครอบครัวป่วยยังไงก็ต้องดูแลกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะทำยังไงไม่ให้เจ็บป่วยแล้วก็สิ่งสำคัญคือความเครียด อันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่โค้ชเจี๊ยบอยากจะบอกทุกคนว่าซึ่งมันเป็นตัวกระตุ้นให้เวลาที่เราเจ็บป่วยแล้วมันเป็นมากขึ้นก็คือความเครียดนี่แหละวันนี้เราจะทำอย่างไรเราจะทำแบบไหนให้ความเครียดของเรานั้นนะคะมันลดลงไปให้น้อยที่สุดให้มีความเครียดในจิตใจของเราน้อยที่สุดแล้วก็ให้แบบว่าคือให้มันมีอารมณ์สุนทรีมากมากยิ่งขึ้นนะคะก็ฝากไว้นะคะว่า9อาหารเนี้ยเราสามารถหารับประทานได้ที่ หาทานยากๆก็ไม่มีนะมีขายหมดเลยตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะก็มีให้เลือกซื้อเลือกหากันได้หมดเลยนะคะหรือถ้าใคร หรือถ้าใครสนใจที่จะเข้าคอร์ส 10 วันมหัศจรรย์กับโค้ชเจี๊ยบนะคะ ก็ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาทางด้าน Healthy ให้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยว่าวันนี้อะไรก็ไม่สำคัญเท่าเรามีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมด้วยนะคะ ด้วยรักจากใจนะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับ ไลฟ์วันนี้นะคะ ก็คงจะถูกใจเพื่อนๆทุกคน แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ของโค้ชเจี๊ยบด้วยนะคะ ออกมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกวันนะคะ แล้วก็เวลาที่มาเจอกันนั้นนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14:30 น.ก็จะมีเฉพาะตอน วันพฤหัสนี่แหละค่ะ วันพฤหัสที่จะมาช่วงบ่าย เพราะว่าต้องมาจัดรายการอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเอามาเป็นเวลานี้แล้วกัน แล้วก็ช่วงเช้า 8 นาฬิกานะคะโค้ชเจี๊ยบตั้งปณิธานไว้ว่าตอนช่วงเช้าเนี่ยก็จะจัดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตอนช่วงเช้าจะจัดอีกหนึ่งครั้งเป็นในเรื่องของการเพิ่ม IQ แล้วก็ EQ ในเด็กนะคะ แล้วก็การเพิ่มพัฒนาการในเด็กๆของเราด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะสร้างความมั่นใจให้เด็กลูกหลานเรานะคะ ลูกหลานบ้านเราให้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็ทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ถ้าไลฟ์นี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะ ด้วยรักจากใจนะคะ ชีวิตนี้จะมีค่า ถ้าคุณรู้จักคำว่าให้ ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความผูกพัน ให้ทุกๆวัน เป็นวันแห่งความสุข โค้ชเจี๊ยบไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว